มาต่อกันที่เสียงวิเคราะห์ของนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับบรรดาผู้เชี่ยวชาญก็มองว่างบประมาณ 560,000 กว่าล้านนั้นสูงเกินไปที่จะแจกให้กับคนไทยอายุ 16 ปีทุกคนครับแต่กลุ่มที่ควรจะได้มากที่สุดก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มรายได้น้อยจริงๆนะครับไม่ใช่ชนชั้นกลางหรือว่าคนรวยครับคือกลุ่มคนด้อยโอกาสรายได้น้อยเพราะว่าเข้าถึงยากและขาดเทคโนโลยีครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังล่าสุดนะครับก็ได้จ่อพูดคุยกับทางอนุกรรมการหาแนวทางเพื่อให้กลุ่มบุคคลที่ไม่เคยยืนยันตัวตน เช่นกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มคนพิการติดเตียงกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะครับเราจะช่วยเหลือให้ประชาชนในกลุ่มนี้สามารถยืนยันตัวตนและเข้าร่วมในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้นะครับคาดว่าทั้งหมดนี้นะฮะเราจะสามารถแก้ปัญหาได้ภายในระยะเวลา 1 เดือนก่อนที่จะเริ่มโครงการและรัฐบาลขอยืนยันครับว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้จะไม่ซ้ำรอยโครงการจำนำข้าวอย่างแน่นอนครับ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทไม่กังวลนะครับว่าโครงการนี้จะไปซ้ำรอยกับโครงการจำนำข้าวในอดีตเพราะเชื่อมั่นว่าด้วยระบบที่รัฐบาลกำลังพัฒนาระบบการติดตามตรวจสอบการทุจริตทำให้มั่นใจได้ว่าเราจะไม่มีเหตุการณ์ทุจริตครับแต่ถ้าหากว่ามีการทุจริตรัฐบาลก็จะดำเนินคดีอย่างแน่นอน โดยรัฐบาลกำหนดให้มีการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ในโครงการเป็นไปตามข้อกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย สำหรับบุคคลที่เคยยืนยันตัวตนในโครงการของรัฐบาลชุดที่ผ่านมา 40 ล้านคน จะไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกนะครับ แต่ว่าจะต้องกดรับสิทธิ์สำหรับคนที่ไม่เคยยืนยันก็จะต้องมายืนยันที่ธนาคารโดยอาจจะมี QR code หรือใช้บัตรประชาชนใบเดียวเพื่อยืนยันข้อมูลรวมถึงจะมีการช่วยเหลือกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับคนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบสมาร์ทโฟนได้ทางรัฐบาลนั้นจะมีแนวทางพิเศษผ่อนปรนให้ครับโดยอาจจะเปิดยืนยันตัวตนเฉพาะพื้นที่แต่แนวทางทั้งหมดนั้นต้องหารือกันอีกครั้งในคณะอนุกรรมการครับโดยคาดว่าระยะเวลายืนยันตัวตนจะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือนก่อนจะเริ่มโครงการนะครับดังนั้นขั้นตอนนี้จะไม่กระทบกับระยะเวลาแจกเงินดิจิทัลที่รัฐบาลกำหนดไว้ในไตรมาสแรกของปี 2567 ครับ ในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ จะสามารถขึ้นเงินสดในขั้นตอนสุดท้ายได้นั้นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนะครับขณะเดียวกันรัฐบาลจะสร้างแรงจูงใจให้ร้านค้านั้นถือเงินเอาไว้ก่อนเพื่อให้เงินนั้นหมุนเวียนในระบบนานขึ้นแต่หากต้องการขึ้นเงินสดก็สามารถทำได้ทันทีครับ สำหรับผู้พัฒนาระบบการแจกเงินดิจิทัลนี้ทางรัฐบาลกำหนดให้สมาคมธนาคารเป็นผู้ดำเนินการ ดังนั้นจึงไม่ใช่ข้อกังวลครับที่จะมีการว่าจ้างบริษัทเอกชนรายใดรายหนึ่งมาดำเนินการและเม็ดเงินที่จะนำมาพัฒนานั้นไม่ได้อยู่ในหลักหมื่นล้านบาทแน่นอนและไม่อยู่ในหลักที่น่าตกใจด้วยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงศ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ